Get the feel good. Feeling shitty in my bed. Didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears. Everything just disappears. Don't wanna be someone else. Just don't wanna hate myself. Just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมเนาะวันนี้อยู่กับพี่เองน้องเวนส์เดย์ <laughs> นะครับผมเนาะก็โอเค วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Tower Merge นี่ครับผมเนาะก็คือเป็นการรวมอาวุธเข้าด้วยกันนะครับผมเนาะก็ทรงแบบนี้นะครับทรงแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมเนาะวิธีการรวมนะครับก็คือให้เราคลิกนะครับแล้วก็ไปคลิกอีกอันหนึ่งที่เหมือนกันแบบนี้เห็นปะมันก็จะกลายเป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่เอ่อเป็น tier สูงกว่านะครับผมเนาะนี่แบบนี้ฮะ นะแล้วก็ เราสามารถดูได้นะครับว่าเราเนี่ยเอ่ออยู่อยู่ลำดับไหนของตัวอาวุธนะครับณปัจจุบันครับผมเนาะพี่เนี่ยก็คือเป็นการ rebirth ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็คือเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เอ่อ rebirth มาเล่นใหม่เหมือนกับถ่ายใหม่อะครั้งที่แล้วเหมือนแบบไมค์มันเสีย นะครับผมเนาะอ่ะโอเคตอนนี้พี่อยู่ระดับสิบเอ็ด สิบสองประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธนะนี่เห็นป่ะเนี่ยแบบนี้แหละก็ merge ไปเรื่อยๆนะฮะ merge เพื่อเพิ่มความสามารถนี่เปิบเปิบเปิบ โอเคเราก็จะได้ปืนใหญ่ที่เอ่อไอเราจะได้อาวุธที่แรงขึ้นนะครับผมเนาะแบบนี้แบบนี้นี่ อ่ะพอเราได้อาวุธที่แรงขึ้นแล้วนะครับผมเนาะเราก็ไปโจมตี monster ที่อยู่ปากถ้ำนี่นะครับก็คือออกมาไม่มีวันที่สิ้นสุดเลยนะครับก็คือต้องเอ่อยิงกันทั้งวันทั้งคืนนะครับผมเนาะแต่จะทำยังไงล่ะให้ปืนเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับหรือว่าอาวุธเราเนี่ยโจมตีได้เร็วขึ้นแบบนี้ฮะเห็นป่ะ จริงๆแล้วเราสามารถช่วยคลิกได้นะนี่เราคลิกตรงนี้ฮะอ่ะตรงนี้เราคลิกฟรีนะฮะ เปิดยังอ่ะตอนนี้เปิดอยู่เปิดอยู่คือเป็นสีเขียวเออโอเคนะครับเราสามารถช่วยคลิกตรงนี้ได้ฮะเห็นป่ะดูเส้นที่ออกจากตัวเรานะครับก็คืออาวุธนะครับที่ออกจากตัวเราจะทำให้เราเนี่ยทำ damage กับตัว monster ปากถ้ำได้ด้วยแน่ เท่านั้นยังไม่พอฮะเรายังไม่พอใจเว้ยกับการทำ damage แค่น้อยนิดแบบนี้ฮะเราสามารถมาอัปเกรดนะครับความสามารถของทั้งอาวุธของเรานะฮะแล้วก็ของเราได้ด้วยนะครับผมอ่านี้พี่ยกตัวอย่างเป็น Click Power ก็คือตัวของเราเองนะพี่อัพไปเลยนะครับผมเนาะเอาอยู่ที่ ลำดับเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ลำดับเก้านะครับผมเนาะเงินเราจะอยู่ตรงนี้นะด้านขวานะครับที่เป็นรูปแบงค์ นะครับผมเนาะแล้วก็อัพความสามารถอื่นๆอันนี้ก็จะเป็นการเกิดของอาวุธอะเวลาเรา merge ไปอะครับบางทีมันช้าเนาะ เนี่ยบางทีเราเรา merge ไปแล้วมันเอ้ยมันเกิดไม่ทันใจเลยอะผม merge ได้เร็วกว่าอาวุธที่ออกมาอีกอะไรอย่างงี้นะอ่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 ะ อ่ะโอเคแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดมาเร็วขึ้นนะฮะเร็วขึ้นนะไม่ใช่ว่าเกิดมาแบบ merge ปุ๊บเกิดปั๊บ merge ปุ๊บเกิดปั๊บนะครับผมเนาะอ่ะโอเคมาถึงอันที่สองฮะอันที่สองคืออาวุธที่เราจะให้มันตั้งต้น spawn นะครับผมเนาะหมายถึงว่าอ่าถ้าดูจากใน dex นะครับผมเนาะถ้าเราไม่มีการอัปเกรดเลยนะครับอาวุธที่เริ่มต้นอ่ะมันก็จะเริ่มต้นมาจากอ่าลำดับที่หนึ่งถูกป่ะแต่ว่าถ้าสมมติเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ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 นะครับผมการเกิดของมันอ่ะก็จะเลเวลสูงขึ้นอย่างตอนนี้พี่อัปเกรดนะครับไปจนถึงเลเวลสิบ นะฮะการเกิดของอาวุธก็จะอยู่ที่ตรงนี้ฮะปืนสีขาวแต่ว่าในนี้เป็นอันดับสิบเออเนี่ยก็อันดับสิบเลยอ่ะตรงเป๊ะครับสิบเวลก็เกิดที่ของลำดับที่สิบนะครับผมเนาะ ถ้าสมมติพี่อัพไปอีกทีหนึ่งอ่ะเงินพอพอดีพี่อัพไปอีกทีหนึ่งนะฮะดูนะไอ้ปืนขาวเนี่ยเต็มเลยนะถ้าสมมติพี่อัพไปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเป็นอาวุธที่ได้จากการเอ่อ merge สีขาวเข้าด้วยกันนะฮะก็จะเป็นปืนใหญ่สีดำอ่ะเดี๋ยวพี่ลองกดดู นี่เห็นป่ะที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นปืนใหญ่สีดำล้วนๆนะแล้วก็อัพไปเลยฮะอัพเป็นปืนเอ่อปืนทองคำ ปืนทองคำนะไม่ใช่ไม้ทองคำ <laughs> อ่าโอเค เออ เออนี่ฮะ สูงสุดนะครับใน เอ่อ tower ของพี่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นปืนที่มี damage อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สองพัน นะครับแต่เลือดมอนอยู่ที่สองล้านกว่าบ้าไปแล้ว ครับเราก็ต้องคลิกช่วยแหละ โอเคนะต่อไปนะก็จะเป็นความเร็ว ความเร็วในการยิงนะครับของอาวุธเรานะครับตรงนี้เราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับผมเนาะเขาจะบวกไปตามเปอร์เซ็นต์อะที่เรา smart god มานะครับผมเนาะโอเคเท่านั้นยังไม่พอฮะถ้าสมมุติว่าเรายิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วนะครับเขาก็จะมีระบบ quest นะครับหรือว่าระบบ mission ให้เราทำนะครับก็คือเอ่อมันก็จะได้เงินเพิ่มเติมจากการที่เราอ่าฆ่ามอนไปนะครับอันนี้ผมเสร็จไปอันหนึ่งแล้ว damage dealer ระดับสองนะครับก็คือทำ damage ไปแล้วห้าสิบล้าน กดเคลมไปเลยดูที่ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ นี่ ได้มาห้าแสนอ่าเดี๋ยวช่วยตรงนี้นะช่วยตรงนี้ได้อันหนึ่งนะครับผมเนาะโอเค ก็ทำให้มัน spawn เร็วขึ้นแล้ว เอ้ย เอ้ยโอเคหลังจากที่เราเนี่ยฮะ อัปเกรดไปเรียบร้อยแล้วอัปเกรดพอสมควรแล้วนะครับได้เงินพอสมควรแล้วครับมันจะมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะนี่เห็นป่ะเราสามารถมาเปิดไข่ได้นะครับตรงนี้นะครับผมเนาะก็ใช้ เงินอยู่ราวๆยี่สิบล้านนะครับในการเปิดไข่แต่ละครั้งนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงไม่ได้เพิ่ม damage นะจะบอกไว้ก่อนนะณตอนที่เกิดออกมาจากไข่ครับสัตว์เลี้ยงเขาก็จะไปบวกเป็นเอ่อการได้รับเงินเพิ่มขึ้นแทนนะครับผมเนาะก็อย่างตัวนี้เป็นระดับ epic นะครับผมเนาะก็บวกเงินที่ได้รับเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ใส่สัตว์เลี้ยงได้สามตัวนะ สามตัวแนะนำให้เล่นไปจนเปิดไข่ได้ก่อนนะครับสักสามตัวนะฮะแล้วก็ค่อยทำการ rebirth นะครับผมเนาะ อ่าว่าด้วยเรื่องของการ rebirth นะครับ rebirth ก็คือมาแถบนี้เลย นะฮะพอเรา rebirth แล้วนะครับเราจะได้ gem สีชมพูตรงนี้มานะฮะเอามาทำไมเอามาอัปเกรดฮะอัปเกรดอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นการอัปเกรดเพิ่มความเร็วในการ merge นี่เห็นป่ะ auto merge จะเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวการได้รับเงินน่ะก็จะได้รับมากขึ้นตามตรงนี้ครับ Cash Multi Multiply นะผมเนาะแล้วก็ตัว Tower Damage นะครับผมเนาะอันนี้เป็นการเพิ่ม damage แหละนะฮะนี่ก็จะตีเร็วขึ้นไม่ใช่ตีแรงขึ้นเพราะว่าตีเร็วขึ้นอ่ะมันจะอยู่ที่การอัพด้วยเงินเขียว นะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะฮะเป็น gem multiply นะครับก็คือเราจะได้ gem มากขึ้นต่อการ rebirth ต่อครั้งอันนี้พี่อัพไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมเนาะจากคูณหนึ่งเป็นคูณเอ่อหนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เยอะแยะจริง นะครับผมเนาะอ่าโอเค ต่อไปนะครับผมเนาะระบบตัว game เนี่ยเขาก็จะนอกเหนือจากการที่เราเล่นไปแล้วก็ใช้เงินใน game เพื่ออัปเกรดแล้วนะฮะก็จะมีการอัปเกรดเอ่อ tower นะครับหรือว่าเพิ่มช่องไอ้พวกเนี้ย เพิ่มเป็นยี่สิบห้าช่องเป็นห้าสิบช่องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าช่องก็น่าจะเต็มลานเลยนะ นะครับผมเนาะแต่ว่าเราต้องใช้เป็นอัม Robux นะในการซื้อนะครับขออนุญาตไม่ซื้อแล้วกันนะเพราะว่า ไม่ได้จะเล่นจริงจังอยู่แล้วเนี่ย โอเคต่อไปนะมันจะมีระบบนะครับเพิ่ม damage นะครับก็คือเหมือนกับเป็น buff อะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตนะครับผมเนาะแต่ว่าเราต้องไปทำภารกิจนะครับผมเนาะก็คือการเล่น obby นะฮะเพื่อให้ได้พลังมาเนี่ยอ่ะดูดูดูแต่ว่ามันไม่ได้ยากนะ obby ตรงนี้นะครับก็คือโดดไปเรื่อยๆเลยแบบนี้เลย ปังปัง ปังปังปาลังก็โดด obby ไปฮะนี่จริงๆวิ่งได้เลยนะไม่ต้องโดดโอเค คือไม่ไม่ไม่ต้องโดดเลยอะวิ่งได้เลย นี่ฮะเข้าไปนี่ฮะเราจะได้มาเลยฮะ damage เพิ่มขึ้นนะเป็น buff แต่ว่าขึ้นตรงไหนไม่รู้นะ เนี่ยขึ้นขึ้นแบบนี้แหละแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันเอ่อ damage เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะผมเนาะต่อมานะผมมีอีกระบบหนึ่งนี่ฮะเมื่อกี้นี้สัตว์เลี้ยงของเราใช่ป่ะมันเพิ่มแค่เงินเว้ย มันทำให้เราได้เงินเพิ่มเฉยๆเว้ยแต่ว่ามันจะมีระบบนี้เข้ามาฮะ Enchant นะครับก็คือให้เรานะฮะทำการปรับปรุงนะครับหรือว่าอัปเกรดตัว สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยให้มีความสามารถมากขึ้นนะฮะโดยการตรงนี้เลยเพิ่มเงินเพิ่ม gem เพิ่ม damage เพิ่ม speed ในการยิงเพิ่ม click power ของเราเองนะฮะเพิ่ม luck นะฮะแล้วก็ต้อง auto merge ให้เร็วขึ้นนะฮะแต่ว่าเเราสามารถคลิกไปได้เลยนะฮะว่าเราจะต้องการให้สัตว์ของเราเนี่ยมีความสามารถแบบไหนนะครับก็คือเลือกไว้ได้เลย มันก็น่าจะ enchant จนกว่าจะเจอสิ่งที่เราเลือกนะฮะแต่ว่าในการเอ่อ merge นะครับใช้เป็น gem สีม่วงนะฮะเป็น gem ม่วงที่ได้จากการ rebirth นะ ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆ ท้ายๆของตัว game นะครับ กว่าเราจะได้ เอ่อ gem จนเหลือใช้แบบนั้นนะครับ ก็คือต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ ไม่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 มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเป็น เอ่อ simulator นะ เพราะว่าเขาเขียนว่า simulator ไอ้ simulator นะครับผมเนาะ tower merge simulator นะครับผมเนาะก็
A few moments later.
อ่าโอเค ก่อนจบนะครับ เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะครับผมเนาะก็คือมันจะมีระบบนะครับที่เราเนี่ยออฟไลน์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าอาวุธนะครับเราอ่ะยังทำงานอยู่นะครับ ก็คือยังโจมตี monster อยู่นะครับ และเราก็จะได้เงินแบบนี้ฮะนี่อ่ะ นี่พี่ off ไปประมาณไม่กี่ นาทีนะครับผมเนาะไม่กี่นาทีไม่ถึงชั่วโมงอ่ะนะครับ ก็ได้เงินมาประมาณสองแสนนะครับ เราสามารถกดรับได้นะครับ มันก็จะบวกเข้าไปในตัวเงินของเรานี่เป็นไง เท่ไหมถึงจะออฟไลน์ไปนะครับผมเนาะแต่ว่าเราก็ยังได้ ตัวเงินเนี่ยเหมือนเดิมครับผมเนาะไม่ เรียกอะไรอ่ะไม่จำเป็นต้องออนไลน์ตลอดเวลา แต่ว่าพี่คิดว่ามันอาจจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือได้น้อย ประมาณนี้นะครับใครคิดว่า game นี้น่าเล่นสนุกสนานนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกัน ครับผมเนาะ เราวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบาย